การสร้างเงินล้านไม่ต้องมีรายได้สูง หรือทำกิจการใหญ่ ๆ เราสามารถเริ่มจากเรื่องเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวัน แค่คุณเปลี่ยนวิธีใช้เงิน จัดระเบียบเวลาใหม่ อยู่กับคนที่ใช่ และค่อยๆ ลงมือแบบมีแผน คุณก็สามารถไปถึงเงินล้านได้เหมือนกัน ไม่ต้องฝันไกล แค่ใช้ชีวิตให้ฉลาดขึ้นในทุกวัน สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาคุณไปดูว่า การใช้ชีวิตแบบไหนที่พาคนธรรมดาไปถึงเงินล้านได้จริง ไม่จำเป็นต้องเริ่มทำทั้งหมดพร้อมกัน แต่ค่อยๆ เริ่มทีละหนึ่งสองข้อ จนชำนาญอยู่ตัวแล้ว ค่อยเริ่มข้อที่ สาม เราไปฟังกันครับว่าแต่ละข้อมีอะไรบ้าง หนึ่ง ออมเงินล้านด้วยการปรับวิธีใช้เงินในแต่ละวัน โดยไม่รู้สึกขาด คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าจะเริ่มเก็บเงินทีไรก็เหมือนต้องตัดใจจากชีวิตที่เคยสบาย เลิกกินของอร่อย เลิกซื้อกาแฟจากร้านประจำประจำ เลิกไปฟิตเนส เลิกเที่ยว เลิกหมดทุกอย่าง สุดท้ายก็เลิกเก็บเงินไปด้วย แต่วันนี้ผมอยากชวนคุณเปลี่ยนวิธีคิด เพราะจริงๆ แล้วเราสามารถเริ่มสร้างเงินล้านได้ โดยไม่ต้องรู้สึกขาดอะไรเลย เริ่มง่ายๆที่มื้อเช้าครับ ถ้าคุณเคยซื้อกาแฟแก้วละ เจ็ดสิบ ทุกวัน ลองเปลี่ยนแค่ สาม วันต่อสัปดาห์ วันที่เหลือเป็นกาแฟชงเอง ไม่ต้องถึงขั้นเลิกหมด แต่ลดบ้างแทนที่จะซื้อทุกวัน แค่นี้คุณก็เก็บเงินได้อีกเดือนละพันแล้วครับ หรืออาหารกลางวัน ถ้าคุณเคยซื้อกินทุกวัน ลองทำกับข้าวง่ายๆ และเอาไปกินที่ทำงาน สอง วันต่อสัปดาห์ ทำเยอะเผื่อมื้อเย็นก็ได้ ประหยัดอีกหลายร้อย แล้วคุณยังได้สุขภาพดีแถมมาด้วย หลายคนบอกว่าออกกำลังกายต้องสมัครยิม ต้องมีคลาส ต้องมีเทรนเนอร์ แต่คุณรู้ไหมครับ วิ่งรอบสวนใกล้บ้านแค่ครึ่งชั่วโมงทุกเช้า ก็ฟิตเหมือนกัน รับประกันว่าแข็งแรงได้เหมือนกัน แถมไม่ต้องจ่ายเงิน บุหรี่ ถ้าคุณยังเลิกไม่ได้ ลองเริ่มจากลดจำนวนมวน ถ้าสูบวันละ สิบ มวน ลดเหลือ เจ็ด มวน ไม่ต้องหักโหม แต่แค่ลดทีละนิด เงินก็เริ่มเหลือแล้วครับ ต่อมาซื้อหวย นี่แหละตัวดี งวดละไม่กี่ร้อย แต่รวมปีละหลายพัน ผมไม่ได้บอกว่าให้เลิก แต่ลองลดดู จากเดือนละ สอง งวด เหลือแค่ หนึ่ง งวด หรือซื้อร่วมกับเพื่อน ก็ยังได้ลุ้นแบบไม่ล้มแผนเก็บเงิน สุดท้ายคือการกินข้าวนอกบ้าน คุณยังไปกินได้ครับ แต่ตั้งงบไว้เลย เช่น อาทิตย์ละ หนึ่ง ครั้ง และตั้งงบไว้เช่น สามถึงสี่ร้อย บาท เลือกร้านที่คุ้มค่าจับราคา คุณจะยังได้ใช้ชีวิต แต่ในกรอบที่ควบคุมได้ สิ่งที่ผมอยากบอกคือ การเปลี่ยนพฤติกรรมใช้เงิน ไม่ใช่เรื่องของการอดทนทรมาน แต่มันคือการจัดการแบบคนมีเป้าหมาย เริ่มเล็กๆ ลดนิดเดียว แต่ทำให้ชัด เพราะเงินล้านไม่ได้มาจากเงินก้อน แต่มาจากเศษเงินที่คุณเคยมองข้ามทุกวัน ข้อ สอง สินค้าที่ใช้ ยี่ห้อมือถือ branded items ใช้แบบไหนไม่ให้เงินหาย ลองสังเกตดูนะครับ บางคนมีรายได้พอๆกับเรา แต่เก็บเงินได้เป็นแสน ในขณะที่เรายังงงๆว่าเงินหายไปไหนหมด หนึ่งในกับดักใหญ่ที่คนไม่ค่อยรู้ตัวคือการใช้ของแพงเกินกำลัง ไม่ได้ผิดถ้าอยากใช้ของดี แต่ถ้าอยากมีเงินล้าน ต้องเริ่มถามตัวเองก่อนว่า ของที่ใช้จ่ายเพื่อคุณภาพหรือจ่ายเพื่อแบรนด์ มือถือราคา เจ็ดพัน ก็โทรได้ แชทได้ และถ่ายรูปได้เหมือนกัน ไม่ต่างจากเครื่องละ สี่หมื่น เครื่องสำอางราคา สองถึงสามร้อย บาทที่คุณภาพดีๆ ก็มี แต่พวกเราชอบใช้สินค้ามียี่ห้อ สองถึงสามพัน บาท แต่คุณภาพมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก ถ้าซื้อมาแล้วต้องผ่อน ต้องเครียด ต้องอดมื้อกินมื้อ มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นเลยครับ ในทางกลับกัน ถ้าคุณใช้ของพอเพียงแต่มีวินัย เงินที่ไม่ต้องจ่ายเพื่อความโก้ จะกลายเป็นเงินเก็บที่ต่อยอดกลายเป็นเงินล้านได้จริง เคล็ดลับคือ อย่าให้ภาพลักษณ์ชั่วคราว ขวางความมั่นคงระยะยาวของเรา เริ่มง่ายๆแบบนี้ครับ มือถือเครื่องเก่ายังใช้ได้ก็ใช้ต่อ เสื้อผ้าเน้นเรียบๆ ใส่ง่ายใช้นาน ของแบรนด์เนมที่อยากได้ ลองเก็บเป็นเป้าหมายไว้ปีหน้า ไม่ต้องหักดิบ ไม่ต้องงดทุกอย่าง แต่ให้คิดก่อนจ่ายทุกครั้งว่า ของชิ้นนี้ช่วยให้เราเข้าใกล้เป้าหมาย หรือดึงเราห่างออกไป การสร้างเงินล้านไม่จำเป็นต้องอดจนชีวิตแห้งเหี่ยว แต่ต้องรู้จักเลือก เลือกจ่ายกับสิ่งที่คุ้มค่า และเลือกไม่จ่ายกับสิ่งที่เอาเงินเราไปโดยไม่จำเป็น ของแพงบางชิ้นแค่ซื้อช้าออกไปอีกนิดหน่อย คุณจะได้ทั้งความสุขและอนาคตที่มั่นคงไปพร้อมกัน
ข้อ สาม วางแผนท่องเที่ยว เที่ยวคือพลังสร้างเงินล้านได้ ใครบอกว่าอยากมีเงินล้าน ต้องเลิกเที่ยว ต้องเก็บตัวอยู่บ้าน ต้องบอกลาเครื่องบินและทะเล ผมบอกเลยว่าไม่จริงครับ คนจะมีเงินล้านไม่ได้หมายความว่าต้องห้ามมีความสุขนะ การท่องเที่ยวไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ไม่ได้ทำให้เงินหมด แต่มันคือการเติมไฟ เติมแรงบันดาลใจ มันคือเหตุผลที่ทำให้เรากลับมาสู้กับงานในแต่ละวัน เคยไหมครับ ไปเที่ยวทะเลแล้วนั่งคิดว่า ถ้ามีเงินมากกว่านี้ เราอยากพาพ่อแม่มาเที่ยวด้วย หรือไปเดินเมืองนอกแล้วคิดว่า ถ้าเรามีอิสระทางการเงินจะได้มาอยู่ที่นี่นานกว่านี้ นี่แหละครับ มันคือพลังของการท่องเที่ยว มันปลุกฝันและมันผลักเราให้ขยับ แต่เที่ยวยังไงไม่ให้แผนเก็บเงินพัง คำตอบคือ เที่ยวแบบมีแผน เที่ยวแบบรู้ใจตัวเอง ตั้งงบไว้เลยครับ ทริปนี้จะใช้ไม่เกินเท่าไหร่ เที่ยวปีละกี่ครั้ง จะเก็บเงินล่วงหน้านานแค่ไหน พอมีเป้าหมายมันจะไม่หลุด อย่าใจร้อนจองตั๋ว อย่าไปเพราะคนอื่นไป เลือกเที่ยวแบบที่ตัวเองชอบ และเหมาะกับเงินในกระเป๋าเรา บางคนเก็บเงินทั้งปี พอไปเที่ยวทีหนึ่งก็หมดตัว เพราะไม่วางแผนก่อน แต่บางคนใช้แค่หลักหมื่น แต่ได้ทริปดีๆ ที่ไม่ต้องรูดบัตรเครดิต เพราะฉะนั้นจำไว้ครับ ไม่ต้องหยุดเที่ยวเพื่อมีเงินล้าน แต่ให้เที่ยวแบบรู้คุณค่า เที่ยวแบบที่ทำให้เรากลับมา แล้วมีพลังหาเงินล้านต่อได้ ทริปดีๆหนึ่งทริปอาจทำให้คุณกลับมา แล้วเริ่มต้นเปลี่ยนชีวิตทั้งระบบก็ได้ครับ อยากมีเงินล้านอย่าลืมใส่ความสุขระหว่างทางไว้ด้วยนะครับ ข้อ สี่ ลงทุนให้เป็น อย่าให้เงินนอนเฉยๆจนค่าเสื่อม มีคนเคยบอกว่า เงินในบัญชีออมทรัพย์ คือเงินที่ค่อยๆหายไปโดยเราไม่รู้ตัว ฟังแล้วอาจงง แต่ถ้าคุณเข้าใจคำว่าเงินเฟ้อ คุณจะรู้เลยว่ามันจริง เมื่อก่อนข้าวแกงจานละ สามสิบ บาท ตอนนี้จานเดียวปาไป หกสิบ บาทแล้วครับ แต่ดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราฝากเงินไว้เฉยๆ โดยไม่ลงทุน ต่อให้เก็บได้เป็นแสน อีกไม่กี่ปีก็ซื้อของได้น้อยลง นั่นแปลว่า เราไม่ได้แค่พลาดโอกาสโต แต่กำลังยอมให้เงินเสื่อมค่าทุกวัน แล้วต้องลงทุนแบบไหนล่ะ ถึงจะไม่เสี่ยงเกินไป และยังมีโอกาสโต คุณผู้ฟังอาจอยากเริ่มต้นจากการลงทุนที่มีความเสี่ยงระดับกลาง แต่ให้ผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากหลายเท่า เช่นกองทุนรวมดัชนีของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือ อี ที เอฟ หรือหุ้นพื้นฐานดีที่ลงทุนระยะยาว สมมุติว่าคุณเริ่มต้นด้วยเงินเก็บก้อนแรก ห้าหมื่น บาท แล้วลงทุนต่อเนื่องทุกเดือนเดือนละ สามพัน บาท ในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ ลองดูผลลัพธ์ครับ ถ้าคุณนำเงิน ห้าหมื่น บาทไปลงทุนในกองทุนหรือหุ้นที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี แล้วทยอยลงทุนเพิ่มเดือนละ สามพัน บาท จากการออมเงินในแต่ละวัน ใน ห้า ปี เงินจะโตเป็นประมาณ สองแสนแปดหมื่น ถึง สองแสนเก้าหมื่น บาท จากเงินต้น สองแสนสามหมื่น บาท ใน สิบ ปี เงินของคุณจะงอกขึ้นเป็นประมาณ หกแสนสองหมื่น ถึง หกแสนห้าหมื่น บาท จากเงินต้น สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท นี่คือพลังของการเอาเงินออมไปลงทุนแบบดอกเบี้ยทบต้น ในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดี ที่ยิ่งเริ่มไว ยิ่งโตเร็ว หมายความว่าคุณได้กำไรเฉยๆประมาณ สองแสน กว่า โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย แค่อดใจไม่ใช้แล้วลงทุนเรื่อยๆ นี่แหละครับ คือพลังของการวางแผน การลงมือทำเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ และให้เวลาทำหน้าที่ของมัน ต่างจากการฝากเงินเฉยๆ ที่อาจได้ดอกเบี้ยแค่หมื่นเดียว และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ไม่ต้องเก่งเรื่องหุ้น แค่คุณเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานดี แล้วลงทุนต่อเนื่องแบบ ดี ซี เอ เดือนละนิด แต่นานพอเงินจะโตแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยครับ ล้านแรกไม่ได้มาจากการออมเงิน แต่มาจากการรู้ว่าเราจะต่อยอดเงินที่มีให้โตขึ้นยังไงต่างหาก ข้อ ห้า Up Skill เพิ่มพลังทำเงิน ไม่ต้องรอเป็นเซียน ถ้าเปรียบเงินเป็นต้นไม้ ทักษะก็คือปุ๋ยที่เราต้องใส่เรื่อยๆ เพราะต่อให้คุณมีเงินเก็บเยอะ แต่ถ้าไม่มี skill เพิ่ม เงินมันก็โตได้แค่ที่มี แต่ถ้าคุณ upskill ใหม่เพิ่มเข้าไป โอกาสทำเงินจะขยายขึ้นแบบคูณ สอง บางคนคิดว่าต้องเรียนจบการเงิน หรือเป็นคนที่มี ไอ คิว สูง ถึงจะไปต่อได้ แต่ยุคนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้ว ผมอยากให้แนะนำให้ upskill หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เริ่มจากสิ่งที่คุณชอบ แพลตฟอร์มเรียนฟรีหรือราคาไม่แพงที่แนะนำ เริ่มจาก YouTube มีครบทุกสาขา แถมเรียนฟรี หรือคุณอาจจะลอง Skillshare หรือ Coursera หรือ Thai MOOC ช่วยมีคอร์สไทยภาษาไทยฟรีและแบบเสียเงิน เรียนในสิ่งที่คุณชอบแล้วนำความรู้ไปเพิ่มรายได้ เช่น ถ้าคุณชอบเสียงพากย์ลองฝึกใช้โปรแกรม Text to Speech หรือฝึกพากย์เสียงประกอบคลิป และรับจ็อบพากย์วิดีโอก็ทำรายได้เรื่อยๆ หรือถ้าคุณชอบออกกำลังกาย เช่น โยคะ คุณอาจจะเรียนรู้เพิ่มเติม และทำวิดีโอสอนโยคะสำหรับมือใหม่ หรือโยคะที่เหมาะกับคนที่ไม่มีพื้นฐานหรือคนสูงวัย นี่จะทำให้คุณมีความรู้เพิ่มเติม และมีรายได้แบบ passive income คือทำวิดีโอครั้งเดียวแต่รับรายได้เรื่อยๆ และที่สำคัญ upskill ไม่จำเป็นต้องเรียนยาว แค่เลือกจุดเดียวที่อยากเก่ง เรียน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภายใน สอง เดือนคุณจะมีอะไรใหม่ติดตัวแน่นอน อย่าลืมนะครับ รายได้ที่เพิ่มคือทักษะที่เพิ่ม เงินล้านไม่ได้มาจากคนที่เก่งที่สุด แต่มาจากคนที่พัฒนาไม่หยุด วันนี้อย่าลืม upskill นะครับ
ข้อ หก ตื่นเช้าคือเริ่มก่อน หมายถึงการได้เปรียบ คนที่เริ่มก่อนมักจะไปได้ไกลกว่า นี่ไม่ใช่แค่คำคมสวยๆ แต่มันคือความจริงที่เห็นได้ชัดเลยครับ ลองสังเกตดู คนที่ประสบความสำเร็จหลายคน ตื่นเช้าทั้งนั้น เช่น ทิมคุก ซี อี โอ ของ Apple ตื่นตีสี่ทุกวัน อ่านอีเมลลูกค้า เจ็ดร้อย ฉบับตอนเช้า และไปฟิตเนสก่อนเริ่มงาน แจ็ค ดอร์ซี่ ผู้ก่อตั้ง Twitter ตื่นตีห้าเพื่อวิ่ง ห้า กิโลเมตร และทำสมาธิก่อนเริ่มวันทำงาน ไม่ใช่เพราะพวกเขาขยันกว่าใคร แต่เพราะเขารู้ว่าช่วงเช้าคือเวลาทองที่เงียบที่สุด สมองโล่งที่สุด และเหมาะที่สุดในการทำสิ่งสำคัญ สอง ชั่วโมงตอนเช้า มีค่าไม่แพ้การทำงาน แปด ชั่วโมงตอนบ่าย เพราะคุณจะได้โฟกัสแบบไม่มีใครรบกวน จะอ่านหนังสือ ลงคอร์ส ออกกำลังกาย วางแผนรายจ่าย หรือคิดแผนทำเงิน ทุกอย่างชัดกว่าเมื่อทำตอนเช้าครับ แล้วจะเริ่มตื่นเช้าได้ยังไง ในเมื่อเรายังเป็นคนนอนดึกอยู่เลย ผมมีวิธีครับ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายว่า ตื่นเช้าแล้วจะทำอะไร เช่น จะใช้เวลาเงียบๆอ่านหนังสือ จะเขียนแผนประหยัดประจำสัปดาห์ หรือจะซ้อมพูดหน้ากล้อง เพื่อทำวิดีโอแรกของชีวิต เพราะถ้าไม่มีเป้าหมาย คุณจะรู้สึกว่าตื่นไปทำไม แล้วก็จะไม่ตื่น สอง นอนให้พอไม่ใช่ฝืนตื่น การตื่นเช้าไม่ได้แปลว่านอนน้อย แต่คือการเลื่อนเวลาเข้านอนให้เร็วขึ้น ลองลดมือถือก่อนนอนสัก สามสิบ นาที อาบน้ำอุ่น อ่านหนังสือ แล้วหลับ เช้าขึ้นมาจะสดใสกว่าที่คิดครับ สาม วางโทรศัพท์ให้ไกลมือ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้ววางให้ไกลจากเตียง จะทำให้คุณต้องลุกไปปิด และโอกาสที่จะตื่นเลยจะมากขึ้น สี่ ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ เช่น ถ้าตื่นได้ ห้า วันรวด จะให้รางวัลตัวเองด้วยกาแฟแก้วโปรด หรือดูซีรีส์ที่ชอบตอนเย็น การสร้างนิสัยใหม่ ต้องใช้แรงจูงใจเล็กๆ แบบนี้แหละครับ ลองตื่นเช้าแค่ สามสิบ นาที แล้วใช้เวลาดูบัญชีรายจ่าย หรือวางแผนการเงินประจำวัน ทำแบบนี้ทุกวัน เงินล้านจะไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อมเลยครับ เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ตื่นก่อน จะได้เห็นโอกาสก่อน และเริ่มลงมือก่อนคนอื่นเสมอ ข้อ เจ็ด อยู่กับคนที่คิดคล้ายกัน เคยไหม เวลาที่เราตั้งใจจะเก็บเงิน แล้วคนข้างๆพูดว่า เก็บไปทำไม ชีวิตต้องใช้ให้คุ้ม หรือพอเราพูดเรื่องลงทุน เขาก็บอกว่า ระวังเจ๊งนะ อย่าไปยุ่งเลย ถ้าคุณได้ยินคำพูดแบบนี้บ่อยๆ มันไม่ใช่แค่บั่นทอนกำลังใจ แต่มันทำให้คุณเริ่มสงสัยตัวเอง แล้วก็เริ่มไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ นี่คือเหตุผลที่คนอยากสร้างเงินล้าน ควรอยู่ใกล้คนที่คิดคล้ายกัน คนที่มีเป้าหมายคล้ายกัน จะไม่หัวเราะเวลาเราพูดถึงความฝัน เขาจะตั้งใจฟัง และบางครั้งก็ช่วยเติมไอเดียให้เราได้ เปรียบเหมือนคุณอยากวิ่งมาราธอน ถ้าคุณไปอยู่กับคนที่วิ่งเป็นประจำ คุณจะรู้สึกว่า ไม่ยากนี่ คนอื่นก็ทำได้ เราก็ต้องทำได้ แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่บอกว่า วิ่งไปทำไม เหนื่อยจะตาย นอนดีกว่า สุดท้ายคุณก็อาจจะไม่ออกจากบ้านเลย แล้วเราจะหาคนที่คิดคล้ายกันได้ที่ไหน ถ้าคุณอยู่ในที่ทำงานที่ไม่มีใครคุยเรื่องเงิน ให้ลองหากลุ่มในออนไลน์ครับ ตอนนี้มีกลุ่ม Facebook ไลน์ หรือ Telegram ที่พูดคุยเรื่องออมเงิน การลงทุน รายได้เสริม แค่คุณ search คำว่า ออมเงิน หรือ ดี ซี เอ ก็มีให้เลือกเพียบ หรือจะเริ่มจาก YouTube ช่องที่พูดเรื่อง Mindset การเงิน เหมือนอย่างช่องนี้ที่คุณกำลังฟังอยู่นะครับ ขออนุญาตโปรโมทช่องตัวเองนิดนึงนะครับ อิฮิ ฟังคลิปวันละคลิป มันเหมือนเราได้เจอเพื่อนใหม่ ที่ช่วยให้เราดึงดึงเราไปข้างหน้า เพราะสุดท้ายแล้ว คุณจะเป็นแบบคนที่อยู่ด้วยบ่อยที่สุด อยู่กับคนที่คิดเรื่องโต คุณจะเลิกคิดกลัวการเติบโต อยู่กับคนที่ไม่ถอย คุณจะไม่ถอย และนี่แหละ คือทางลัดที่ทำให้คุณไปถึงเงินล้านได้ไวขึ้น โดยไม่ต้องเดินคนเดียวครับ ข้อ แปด มีเวลาเงียบๆให้กับตัวเองทุกวัน ลองนึกภาพดูนะครับ ทุกวันคุณตื่นมา รีบไปทำงาน เจอคน เจองาน เจอเรื่องให้ตัดสินใจตลอดเวลา บางวันคุณแทบไม่มีเวลาแม้แต่จะฟังเสียงตัวเองเลยด้วยซ้ำ แต่รู้ไหมครับ หนึ่งในพฤติกรรมที่คนสร้างเงินล้านจำนวนมากทำเป็นประจำ คือการอยู่เงียบๆกับตัวเองทุกวันครับ ไม่ใช่การนั่งหลับตาเป็นชั่วโมงแบบนักบวชนะครับ แต่คือการให้พื้นที่ว่างกับสมองบ้าง ให้ใจได้พัก ได้ฟังเสียงข้างในว่า เรากำลังเหนื่อย กำลังหลงทาง หรือกำลังมีไอเดียบางอย่างที่ถูกกลบด้วยความวุ่นวายอยู่หรือเปล่า คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิด คิดว่าการจะรวยต้องขยัน ต้องลุย ต้องไม่หยุด แต่จริงๆ แล้ว ความเงียบเป็นเหมือนพลังลับ ที่ช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น เห็นภาพรวมชัดขึ้น และวางแผนได้แม่นยำขึ้น ใช้เวลานานไหม ไม่เลยครับ แค่วันละ สิบถึงสิบห้า นาทีก็พอแล้ว คุณอาจตื่นเช้ากว่าปกติเล็กน้อย หาที่เงียบๆสักมุม ไม่ต้องแตะโทรศัพท์ ไม่ต้องเปิดเพลง แค่นั่งนิ่ง ๆ แล้วถามตัวเองว่า วันนี้เราอยากทำอะไรให้ดีขึ้นอีกนิด เรื่องที่กำลังกังวลอยู่จริง ๆ มันแก้ยังไงได้บ้าง หรือมีอะไรที่เราละเลยไป ทั้งที่มันสำคัญกับอนาคตเราคำตอบบางอย่างจะค่อยๆ ลอยขึ้นมาเองครับ แล้วถ้าไม่มีเวลาเลย อยู่กับเพื่อนร่วมงานทั้งวัน จะอยู่คนเดียวได้ยังไงคำตอบคือ อยู่ได้ครับ คุณไม่จำเป็นต้องแยกตัวทุกวัน แต่แค่มีเวลาเงียบๆกับตัวเองให้ได้วันละ สิบ นาที อาจเป็นตอนหลังกินมื้อเย็น หรือตอนก่อนนอนก็ได้ มันอาจไม่ใช่ช่วงที่โลกรอบตัวเงียบ แต่เป็นช่วงที่คุณเลือกที่จะฟังตัวเอง แทนเสียงจากคนอื่น เพราะสุดท้ายแล้ว เงินล้านไม่ได้มาจากการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการตัดสินใจที่ถูกจังหวะ ถูกเวลา ซึ่งคุณจะฟังเสียงนั้นได้ ก็ต่อเมื่อคุณเงียบพอครับ ข้อ เก้า Mindset คนรวยสำคัญยังไงกับคนอยากสร้างเงินล้าน ลองนึกภาพดูครับ คนสองคนทำงานเท่ากัน ได้เงินเดือนเท่ากัน แต่ทำไมผ่านไป ห้า ปี คนหนึ่งมีเงินล้าน แต่อีกคนยังติดลบอยู่เลยคำตอบมันอยู่ที่วิธีคิดครับ เพราะ mindset จะเป็นตัวกำหนดว่า เรามองเงินยังไง ใช้เงินยังไง และสร้างเงินยังไง mindset คนธรรมดามักจะคิดว่า เงินคือของที่ได้มาก็ต้องใช้ หรือเหนื่อยแล้วต้องให้รางวัลตัวเอง หรือคิดว่าเงินหายาก หรือบอกตัวเองว่าสร้างเงินล้านเป็นเรื่องเพ้อฝัน
แต่ mindset คนรวยจะคิดแบบนี้ครับ เงินที่หามาคือเมล็ดพันธุ์ ยิ่งเก็บยิ่งปลูกยิ่งโต ชีวิตต้องมีเป้าหมายเพื่อกำหนดเวลาความสำเร็จ หาเงินไม่ได้ยาก แค่ต้องหาวิธีที่เหมาะกับเรา คนที่มี mindset แบบนี้จะไม่รอให้เงินเดือนขึ้นก่อนถึงจะเริ่มเก็บ เขาจะเริ่มจากที่มี แม้จะน้อยก็เก็บก่อน ลองก่อน ศึกษาก่อน เพราะเขารู้ว่าความรวยไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากวิธีคิดและการลงมือทำ แล้วจะฝึก mindset คนรวยยังไง เริ่มจากข้อ หนึ่ง หยุดโทษสิ่งรอบตัว หันมาโฟกัสว่าเราทำอะไรได้บ้าง แม้วันนี้ยังไม่มีเงิน แต่เราคุมวิธีคิดเราได้ ข้อ สอง อ่าน ฟัง ดู เรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วลองสังเกตว่าเขาคิดยังไง แก้ปัญหายังไง เพราะสิ่งที่คุณรับเข้าไปทุกวันจะค่อยๆ สร้างวิธีคิดใหม่ ข้อ สาม เปลี่ยนคำถาม จากจะรวยได้ยังไง เป็น วันนี้ฉันทำอะไรได้บ้าง เพื่อเข้าใกล้ความรวยขึ้นอีกนิด และถ้าคุณยังไม่มี mindset คนรวยก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะรวยไม่ได้ แต่คุณจะเหนื่อยกว่า และอาจต้องใช้เวลานานกว่า เพราะวิธีคิดคือเส้นทาง และ mindset คือเข็มทิศ ที่จะพาคุณเดินไปสู่เงินล้านแบบไม่หลงทางครับจำไว้นะครับ เงินล้านเริ่มจากศูนย์ได้ แต่ mindset ต้องเป็นหนึ่งตั้งแต่แรก ผมอยากให้คุณผู้ฟังจำไว้อย่างหนึ่งครับ การตามหาฝันไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องลาออกจากงาน ไม่ต้องเป็นเจ้าของธุรกิจพันล้าน บางครั้งมันแค่เริ่มจากการออกแบบชีวิตของตัวเอง และมีความตั้งใจในทุกวัน ใช้เงินอย่างเข้าใจ เลือกของอย่างมีเหตุผล วางแผนเที่ยวแบบมีเป้าหมาย ลงทุนแบบคนฉลาด เรียนรู้สิ่งใหม่ ตื่นให้ไวกว่าเมื่อวาน อยู่ใกล้คนที่ดึงเราไปข้างหน้า เงียบกับตัวเองวันละนิด แล้วขัดเกลาวิธีคิดให้แหลมคม ทั้งหมดนี้คือวิธีที่จะทำให้เราสามารถสร้างเงินล้าน และมันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับใครเลย คุณอาจยังไม่เชื่อว่าคุณสร้างเงินล้านได้ แต่ลองดูตัวเลขง่าย ๆ นี้ครับ ถ้าวันนี้คุณเริ่มต้นลงทุนด้วยเงินก้อน หนึ่งแสน บาท เลือกการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ แปดเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยๆ ลงทุนเพิ่มทุกเดือนเดือนละ ห้าพัน บาท ปล่อยให้ดอกเบี้ยทบต้นทำงานไปเรื่อยๆ ในเวลาแค่ แปด ปีครึ่ง คุณจะมีเงินล้านแรก คุณแค่ไม่หยุดและไม่ถอย และมั่นใจในตัวเองว่าคุณสามารถทำได้ เริ่มเลยครับ อย่ารอ วันนี้คุณพร้อมที่สุดแล้ว
สุดท้ายนี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหาในช่อง Zero to Hero จุดไฟให้คุณได้ แวะกลับมาฟังอีกได้นะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจกัน กดติดตาม กดไลค์ หรือแชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณนึกถึง ทีมงานจะขอบคุณจากใจเลยครับ เราอาจเกิดมา zero แต่ทุกคนเป็นฮีโร่ในแบบของตัวเองได้ครับ โชคดีในทุกคนครับ สวัสดีครับ